มด-วิภาวี ช่วยฮุนไดเก็บชัยนำจ่าฝูง volleyball ลีกแดนโสมขาว มด-วิภาวีสีทองฟอร์มเหนียวช่วยฮุนไดฮิลสเตรทย้ำแค้นพิงค์สไปเดอร์รั้งต่อจ่าฝูง volleyball ลีกเกาหลีใต้การแข่งขัน volleyball โคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล 2023-24 รอบที่ 4 ฮุนไดฮิลสเตรททีมจ่าฝูงที่มีนักตบสาวไทยร่วมทีมคือมด-วิภาวีสีทองลงสนามพบรองจ่าฝูงอย่างพิงค์สไปเดอร์ต้นสังกัดของคิมยอนคยอง super star ลูกยางแดนโสมขาวผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตรททำได้ดีกว่าแม้จะโดนนำระหว่างเซตแต่ฮุนไดก็สามารถพลิกกลับมาชนะทำให้ฮุนไดย้ำแค้นเอาชนะพิงค์สไปเดอร์สกอร์ 3-0 เซต 25-20 25-20 และ 25-19 ส่งผลให้ฮุนไดฮิลสเตรทเก็บเพิ่มเป็น 47 คะแนนรั้งต่อจ่าฝูงในขณะที่พิงค์สไปเดอร์มี 42 คะแนนรั้งอันดับ 2 เหมือนเดิมสำหรับโปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวพบไฮพาดในวันที่ 5 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย